เฮ้ยมันเอาจริงนะน่ะ
ตะวัน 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 เป็นยังไงบ้างลูกตะวัน หายใจเข้าลึกๆลูกตะวัน ตะวัน ตะวัน สังเกตสังเกต ตะวัน ตะวันเป็นไรน้องหิน
อดทนไว้หน่อยลูก อีกแล้ว
อดทนพ่อสบายอดทนพี่
ซาน
ลุงพวกนั้นทำอะไรกันอะลุง
มันกำลังทำร้ายลูกข้า
ลุงลุงช่วยแก้มัดฉันหน่อยสิฉันอยากจะหนีออกไปจากไอ้พวกเนี้ย
ข้าก็อยากจะหลุดจากตรงนี้เหมือนกัน จะได้เอาคืนพวกมัน
นั่นสิลุงถูกมัดแน่นกว่าฉันอีกอะ
ทำไมข้าเจ็บแบบเนี้ย
เอ็งเจ็บแค่ไหน มันจะเจ็บมากกว่าเอ็งถึงสองเท่า นี่ละข้อดีที่เอ็งยังไม่เป็นเสือสมิงเต็มตัวอีกแล้ว
มันหายไปแล้วแม่
ไปไปไป พาไปนั่งตรงนั้นก่อนไป ไป นี่
ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมตะวัน
ไม่นะ แต่ทำไมครั้งนี้มันเจ็บปวดมากมายกว่าทุกครั้ง
นั่นสิ แม่ก็ไม่เคยเห็นตะวันเป็นหนักขนาดนี้ คนที่รู้ดีที่สุดนะ ก็ต้องเป็นพ่อของตะวันนั่นแหละ
ยอมรับใช้ข้าสิ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเอง
ก็ไม่ยอมก้มหัวให้ใครก็ยอมตาย ดีกว่าถูกกดหัวข่มเหงศักดิ์ศรี
ตะวัน ตะวัน ไหวไหมลูกตะวันตะวัน
พี่แขว
แล้ว อดทนไว้ลูก
อดทนนะพี่พ่อพ่อเสือพี่แขวเจ็บมากแล้วพ่อเสือ
อดทนไว้ก่อนลูก
ตะวัน ตะวัน
เอาเชือกอาคมที่ข้าเสกไว้ มัดมันไว้เร็ว
ไปไม่ชนเร็ว
เร็ว
ไอ้น้อย อะไรกูดูพี่แก้วอยู่ไอ้บ้าก็กูกลัวกลัวอะไรมึงไปมึงมัดมึงไปดิไป
ตะวัน
ปล่อยปล่อย รีบมัดดิ
เฮ้ย